วไม่มีทางนี้ทางไหน You are mine tonight ไม่ว่าจะ kiss และจะ bite ก็ต้องกลืนแล้ว I got you lost it, yeah, you know you best it ก็เธอน่ะน่ารัก You know what I mean, baby, lost it, yeah, you know you best it ก็เธอน่ะน่า Yes, you know what I mean, baby. มีรักแค่ไหนก็ใส่เข้ามา เริ่มเลยได้ไหมก็ฉันกำลังจะมา I'm coming, I'm coming. Down to baby, give it to me. อู้ไม่ต้องพูดให้เปลืองน้ำลาย ทำไมไม่เก็บไว้ใช้ ในที่ที่ต้องใช้ล่ะ จุดอ่อนเธออยู่ที่ฉัน จุดแข็งฉันอยู่ที่เธอ ขยับเข้ามาอีกนิ้วนะ ให้ฉันได้อยู่ใกล้เธอ โอบกอดไอร้อนเอาไว้ กลิ่นเหงื่อของเธอทำฉันหวั่นไหว แสงเงาสะท้อนและไฟ ที่เผาผลาญละลายตัวฉันข้างใน จะอีกกี่ครั้งที่เธอเข้ามาและออกไปกับใจที่ไม่เข็ดหลาบจะกี่พันครั้งที่เธอรำพันพร่ำบอกว่ารัก I got you lost it, yeah, you know you best it ก็เธอน่ะน่ารัก You know what I mean, baby, lost it, yeah, you know you best it ก็เธอน่ะน่า Yes, you know what I mean, baby. มีรักแค่ไหนก็ใส่เข้ามา เริ่มเลยได้ไหมก็ฉันกำลังจะมา I'm coming, I'm coming. อู้ baby ห้ามตัวเองไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้นะ แต่ของมันมีขั้นตอน เข้ามาคุกเข่าให้ฉัน ให้ฉันคุกเข่าให้เธอ ถ้าเธอทำให้ฉันฝัน ฉันจะทำให้เธอละเมอ อยากให้นิ้วฉันอยู่ตรงไหนล่ะ ให้ลิ้นฉันอยู่ตรงไหนล่ะ เธอชอบให้จิกตรงไหนล่ะ Oh tell me honey อู้ถ้าเป็นตรงนี้ล่ะ ข้าม step ไปไหม เธอดูเหมือนจะยืนไม่ไหวนะ Oh let's go honey อู้ You pick your worst poison of choice ให้จะหวานหรือจะขมก็ต้องทนแล้ว ไม่มีทางนี้ทางไหน You are mine tonight ไม่ว่าจะ kiss หรือจะ bite ก็ต้องกลืนแล้ว I got you lost.
อ้าว โมเดลไม่ขยับเมื่อกี้เอาคือขยับแล้ว <laughs> อ้ายสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของ BakurinLive VTuber หงดำกายพันธุ์พร้อมที่จะมาสร้างความสุขให้กับทุกคนแล้วค่ะเย้ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> โทษค่ะ ลมมันตีขึ้นคอเมื่อกี้จะเลยอีกแล้วเนี่ย <laughs> มันจะเลอตลอดเลยโอ้ย เหนื่อยใจมากนะคะ อ้ายวันนี้ร้อนมากทุกคน
อุ๊ย
อากาศวันนี้ร้อนมาก
ปามาอีกได้ไหมคะ เอาอีก
ขอบคุณดากอนไฟสำหรับ
เยอะเยอะ
100 บาทค่ะโหลเทสมะเขือเทศฮาฟรู
โหลเทศมะเขือเทศฮาฟู
ลินขอโทษ
อุ๊ย
พอดีว่าแบบว่า
ปามาอีกได้ไหมคะ
วันนี้ลิน
เอาอีกเยอะเยอะ
แบตหมดอะไม่ได้ชาร์จอะขอโทษอะ <laughs> วันนี้แบตหมดไม่ได้ชาร์จนะโทษที เราจะทำ pretend ว่าแบบว่ามันสั่นยังไงยาวไม่ทันแล้วเหรอ ขออภัย <laughs> เอนโดเอาสวัสดีกิวี่นะคะสวัสดีไลคอนไฟสวัสดีกันดิดนะคะสวัสดีคุณพัชรีนะคะสวัสดีไอซ์นะคะสวัสดีชาโดวูค่ะสวัสดีแฮปปี้สวัสดีลาเต้นะคะสวัสดีจอมแบสวัสดีทาโกสวัสดีเนโกยามะสวัสดีคุณวงสะทรนะจ๊ะ Welcome นะคะ Welcome เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ได้ดูตัวอย่างหนังที่กำลังจะปล่อยมาในช่วงนี้หรือยัง
อุ๊ย ปามาอีกได้ไหมคะ
ไม่ได้มาก
เอาอีก
สวัสดีลาเต้นะคะ
เยอะเยอะ
ได้ดูตัวอย่างหนังเรื่องนั้นไหม
อดแกล้งเลย
หนังเรื่องนั้นอะ ดราก้อนบอล Evolution ภาค 2อะ สวัสดีธนวุฒินะคะ ได้ดูยังได้ดูยัง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดราก้อนบอล Evolution เอ้ยคาเคกุริโคตรเซียนโรงเรียนพนัน <laughs> ไอ้สัสกูนึกว่า เห็นตัวอย่างแล้วแบบ นี่มันดราก้อนบอล Evolution ภาค 2ไม่ได้ ไม่ได้เลยจริงๆไม่ได้เลย ไอน้องจาบามิยูเมโกะอะนางเอกอะโอเคตรงปกได้อยู่ นะได้เลย แต่ตัวละครอื่นไม่ได้เลยไม่แบบ ไม่ได้ คือ ทำไมวะเนี่ย <laughs> ทำไมกันเราก็เห็นว่าNetflix ใช่ป่ะ Netflix ทำไงเราก็คิดว่าเฮ้ย มันจะต้องออกมาจึ้งเหมือน One Piece แน่ๆนะ One Piece เวอร์ชัน live action ที่เป็นคนแสดงนี่คือแบบสุดยอดมากใช่ไหม คือแบบตรงปกดีมากๆนะ แต่อันนี้คือแบบ หลุดทะเลไปไกล ไปไกลแบบไปไกลมากๆแบบ หลุดทะเลไปไกลมากจริงสวัสดีคิวนะคะยินดีต้อนรับนะคะ ไม่เล่นแล้วพนันฉันจะไปหาลูกแก้วมังกร <laughs> รับไม่ได้ค่ะ รับไม่ได้จริงๆ กับอะไรที่มันไม่ตรงปกแบบนี้นะคะก็คงแบบว่า คงได้แค่ <laughs> แบบว่า จะว่าไงดีมันจะแรงเกินไปปะ คือทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่แบบว่าลินเป็นคนที่ช่วงเนี้ย ชอบติดฟังสรุปหนังอะ ฟังสรุปหนังแบบที่เป็นคนมันเล่าให้ฟังอะแล้วก็เล่าให้ฟังแบบ speed แบบคูณ2อะ เล่าให้ฟังความเร็วคูณ2ด้วยเสียง AI ที่แบบ มันพูดอยู่ก็มีชื่อคนโผล่ขึ้นมา หล่อนจะไม่จามจุรีหรือไม่ <laughs> จะไม่จามจุรีหรือไม่คืออะไร <laughs> คือเหมือนมันแปลผิดอะเก็ตว่า นั่นแหละอันนี้ก็เลยแบบว่าถ้าเรื่องนี้ออกมา ลินก็คงไม่ได้ดูอ่ะคงจะแบบว่า คงให้ AI อ่านให้ฟัง <laughs> ไทยยังไม่พร้อมใช่ AI ไทยยังไม่พร้อมสวัสดีโทนี่นะคะสวัสดีด้วยค่ะ คนสวยกินข้าวยังกินแล้วค่ะเมื่อเย็นลิงกินเคบับไก่ไป อร่อยมาก ก็ หนทางในการแบบว่า ลดคาร์โบไฮเดรตเพิ่มโปรตีนของลินเนี่ย จริงๆก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากมากนะไม่ได้ยากมากแต่มันยากตรงอะไรรู้ป่ะทุกคน มันยากตรงที่ คิดเมนูที่จะกินเนี่ยแหละมันยากตรงนี้แหละคือถ้าสามารถกินเมนูเดิมๆซ้ำได้โดยไม่เบื่อได้เนี่ยมันจะดีมากเลยแต่แบบลินเป็นคนขี้เบื่อไงมันก็เลยรู้สึก การคิดเมนู high protein low carbohydrate นี่มันช่างยากเหลือเกิน นะคะก็เลยแบบว่า ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง พยายามนะคะ <laughs> พยายามที่จะผอม ปลาดิบไหม กีวีถ้าราคามันถูกก็ดีสิปลาดิบอ่ะ มันไม่ถูกไง อยากจะกินแบบอยากกินแซลมอนทุกวันแต่แบบ แซลมอนมันแพง <laughs> ราคาแซลมอนมันแพง เหมือนกินผู้ชายป้ากินคนเดิมๆไม่ได้อะวิตายแล้วลาเต้ อย่าสิอย่ามันรู้ดีได้ป้า อย่ามารู้ดี <laughs> ลาบอกไก่ เนี่ยดราก้อนไฟประเด็นเลยนะคือลินอ่ะเป็นคนไม่ชอบกินข้าวเว้ย ลินไม่ชอบกินข้าวมันก็เลยแบบว่า ลาบอกไก่ก็ต้องกินกับข้าวสินะ ไม่ชอบกินข้าวเลยอ่ะ เรื่องมากเรื่องเยอะอีก พอจะกินเส้นก็แบบว่า ปริมาณคาร์บในเส้นมันมากกว่าข้าวอีกแล้วก็ เรื่องมากกูสวัสดีโซแซกด้วยค่ะสวัสดีมิสเตอร์ทอยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ <laughs> เอ้ย เนี่ยจริงๆวันนี้ก็แบบจริงๆตอนแรกว่าจะเทอีกแล้วนะแบบว่าแต่ว่าไม่ได้เทไม่ได้ <laughs> เทไม่ได้ คือเมื่อวานน่ะเมื่อวันก่อนลินก็พูดไว้สดิบดีใช่ไหมว่าเดี๋ยวเมื่อวานเนี่ยเราจะมีไลฟ์อ่านไปตอกไปเราจะมีอะไรลูกเล่นอะไรใหม่ๆไหมพวกคุณเล่นในวันพรุ่งนี้ สรุปก็คือเมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่ามันเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกนอยแดกนะเกิดขึ้นเมื่อวานก็เลยพิมพ์แบบนั้นไป วันนี้ก็ยังนอยอยู่นะเรื่องนั้น <laughs> ก็ยังนอยเรื่องนั้นอยู่เรารู้สึกแบบ <sighs> มันยากเหลือเกิน นะคะในการที่จะแบบ หุ่นดีเลิศประเสริฐศรีเนี่ย <laughs> สวัสดีนนทศด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นอย่างที่พิมพ์ไปเมื่อวานเลยนะคะก็คือ ตัว Live Fancy นะคะของเดือนนี้เนี่ยก็คือจะ ยกไปเป็นช่วงปลายเดือนหน้าเป็นต้นไปทั้งหมดเลย นะคะก็ คืออยากจะฟิตหุ่นให้ดีๆก่อนนะคะแล้วก็ อยากให้ทุกคนเก็บเงินไว้มางาน meeting ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะเดือนหน้าแล้วนะคะจัดที่ซูซูคาเฟ่นะคะ อย่าลืมนะจ๊ะว่า ต้องมาหาบาคุรินนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกันในงานนี้นะคะ ใส่ชุดอะไรดีอะ ใส่ชุดอะไรดี เมดไหม ชุดเมดไหม ชุดแบบสาวเมดแบบยั่วๆแบบ เจ้านาย วันนี้ก็มาหาอย่างนั้นเหรอเนี่ย OL คืออะไรล่ะเต้ คืออะไรวันนี้อัพไรนะคะอลิซาเบธไหมครับ ในกินธรรมะเหรอแย่มาก Office Lady อ๋อ ก็คือชุดเหมือนใน art เนี่ยเหรอ ก็ได้นะง่ายดีอ่ะ มันก็ง่ายดีแหละ แต่มันไม่สวยไง ไม่ได้จะบอกว่า art นี้ไม่สวยนะ แต่หมายถึงแบบว่า คือชุดมันง่ายไปอ่ะ เออ ชุดมันง่ายไป มันรู้สึกแบบ มันง่ายไป <laughs> สวัสดี PPKR ด้วยค่ะ ชุดใน art อะเอาแบบนั้นเลยโอ้ยชุดมันง่ายไปเปล่า ชุดนักศึกษาไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเสียภาพพจน์ ชุดนักเรียนนักศึกษานี่ไม่ได้นะคะ เสียภาพพจน์ค่ะ <laughs> เอาแน่นๆสั้นๆฟิตๆเออดราม่าแน่นอนใช่ สวยออกกระโปรงสั้นๆ เสื้อขาวบางๆ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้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  ต้องอย่าลืมนะคะว่าภายในงานเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีแค่พวกคุณกับลิน get ไหม เรามีทั้งน้อง staff ในค่ายนะคะ แล้วก็มีพนักงานในร้านพี่หมอโอ๊ตด้วยนะคะ <laughs> เราจะแบบแต่งตัวอะไรเราก็ต้องเกรงใจเจ้าของสถานที่เขานิดนึง ทุกคนเห็นด้วยไหม ฮะสวัสดีจูดี้ด้วยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ เออ เราจะมาแบบแหมแต่งเซ็กซี่ยั่วๆ <laughs> ไม่ได้ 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 เอาไว้ถ้าแบบว่าอยากให้อะไรโปโปนะคะ เอาไว้ไปงาน อีเซไกคอสเพย์นะคะในเดือน มิถุนายนเดือนหน้านะคะ ก็คือวันที่ 7 มิถุนายนนะคะบาคุรินไปออกบูธกับงานอีเซไกคอสเพย์ด้วยนะคะ ไปเป็นตัวเป็นๆเลยนะคะ ใครอยากมาเจอบาคุรินนะคะ มาเล่น อะไรสนุกสนุกเสียวๆกันเนี่ย มาเจอกันได้ในงานจ้ะ <laughs> โอเคนะคะ อือหือ เดี๋ยวรอไปงานนั้นก็ได้ เออ วันที่ 17 เนี่ย เรามาเจอกันแบบใสๆ แบบปุถุชนผู้มีอารยะ <laughs> ปุถุชนผู้เก็บงานความหงี่ของคุณเอาไว้ นะคะ ใสๆจริงเหรอใช่ ใสๆเราจะเก็บงานความหงี่ไว้เพื่อไปใช้ในอิเซไกคอสเพลย์เข้าใจไหม สวัสดีคุณน็อตด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ โอเค วันนี้ก่อนขึ้นไลฟ์ก็ จริงๆวันนี้ก็คือลินทำงาน ที่บ้านนะคะวันนี้ทำ work from home ทั้งวันเลย แล้วก็งานก็แบบเยอะมาก <laughs> งานเยอะมากแบบ จะลอง โซแซดมากแต่ก็ระหว่างทำงานก็คือแบบช่วงที่แบบมันยังทำต่อไม่ได้เนี่ยวันนี้คือลินก็นั่งจัดการ 3D โมเดลของลินค่ะ ก็ ทุกคนการใช้โมเดล 3D ในการไลฟ์เนี่ย มันไม่ง่ายเหมือนไลฟ์ 2D นะเว้ยที่แบบว่าแค่เปิดโปรแกรม VTube Studio ขึ้นมาเปิดกล้องจับหน้าจบแค่นั้น คือ 3D โมเดลเนี่ย มันใช้หลายโปรแกรมในการรันมากๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ VR นะคะ Full Body Tracking นะพวก Motion Cap ที่ลินเตรียมมาเนี่ย มันก็มีโปรแกรมเฉพาะของมันนะก็ต้องเปิดโปรแกรมอันนั้นแล้วก็ต้องมีโปรแกรมที่ใช้รองรับโปรแกรมสำหรับ Motion Cap แล้วก็ต้องมีโปรแกรมที่ใช้ส่งสัญญาณเข้ามาที่ Streamlabs OBS แม่งหลายต่อมาก คือก็เลยเข้าใจเลยว่า พวกไลฟ์ของVTuber ต่างประเทศที่เขาเป็นไลฟ์ 3D อ่ะ มันเลยเป็นไลฟ์ที่แบบไม่ใช่ไลฟ์สดอ่ะ เป็นไลฟ์แบบ pre-record ทั้งหมดเราก็เลยเข้าใจเลยว่า ทำไมเขาถึงเลือกที่จะใช้ในการ pre-record เพราะว่าถ้าไม่ pre-record อ่ะมันไม่ smooth เลยทุกคนมันไม่ smooth มันไม่สามารถดำเนินการไปได้แบบ smooth เลย นะคะวันนี้คุณข้าวตังด้วยนะคะเฮ้ยหมาอูนิมี channel ตัวเองเหรอ <laughs> ใช่ปะเนี่ยข้าวตัง ข้าวตังหมาอูนิเหรอข้าวตังมี จะเดบิวต์เป็น VTuber แล้วอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยบ้าเอ้ย ขนาดหมายังมี channel ล้อเล่นนะคะคุณข้าวตัง <laughs> ลีล้อเล่นนะลีล้อเล่นสวัสดีคุณไทยท่านทีวีด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ อ่ะ นั่นแหละค่ะอ่ะนอกเรื่องไปนิดหนึ่งนะคะก็ วันนี้นะคะเรามาไลฟ์กันในหัวข้อที่แบบว่ามีประโยชน์มากๆซึ่ง นานๆทีนะคะทุกคนที่ลินจะทำไลฟ์มีประโยชน์ขนาดนี้เนี่ยปกติจะไลฟ์แค่อะไรแบบแง่ๆนะบ้าเอ้ย ปกติจะไลฟ์แต่อะไรเย็นๆแท้ๆเลย วันนี้ดันมาไลฟ์แบบมีประโยชน์อย่างนั้นเหรอเนี่ย บ้าเอ้ย มีประโยชน์จริงๆนะทุกคน แล้วก็ ไลฟ์เนี้ย มันเคยมี เขาเรียกว่ามันเคยจะเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วกับไลฟ์สอนใช้บัตร Credit มันเคยจะเกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่ลินเดบิวต์ มันเคยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนแรกๆของการไลฟ์ของลินเลยด้วยซ้ำ นะคะ แต่ ทุกๆครั้งที่มีไลฟ์จะมีไลฟ์อันนั้นเนี่ย มันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ลินไม่ได้ไลฟ์ตลอดเลย อย่างเช่นแบบว่า ไฟดับ นะคะ ติดงาน นะคะ หรือว่าแบบ โปรแกรม error อะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรพวกนั้นตลอดเลยนะคะ ก็คือหวังว่า วันนี้ จะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า อยากมาแนะนำการใช้จริงๆ อันนี้พูดเลยว่ามันแบบ มันต้องได้ไลฟ์แล้วแหละ เข้าใจไหม เออ